ตอนมสามผมจาได้ว่ามสามนี่คือผมเตะบอลให้เหงือเปียกเพื่อให้ผู้หญิงแบบแถวๆนั้นเห็นอุ้ยเท่จังเลยเหงือเปียกอะไรเงี้ยผมผมเต้นตอนนั้นอาเต้นใช่ใช่คุณเตะบอลผมเต้นผมก็เต้นเหมือนกันตอนผมก็เต้นเหมือนกันแล้วคุณไปเต้นเป็นได้ไงก็สเตปอัพสองครับไม่ใช่ดิคุจะเดินคุจะดูสเตปอัพสองเสร็จออกมาแล้วคุณเต้นเป็นเลยมันก็ไม่ได้มันก็ได้ไฟไงได้ไฟแล้วเราก็ไปเรียนรู้กับการเต้นก็จริงๆิงก็ยูทูบเป็นส่วนใหญ่ๆในการที่ทําให้เราเจออะไรพวกนี้นะฮะ โชว์ได้ไหมอยากเห็นอ่ะโอแบบโชว์เดอร์ฟรีให้ผมดูได้ไหมโอ้โหตรงนี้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 คอนฟลุตมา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 ม์ฟรีนะฮะนี่นะโชว์ด้วยฟิสซี่เลยเช็ดมามาเนีับ ว่า <laughs> การที่ไปเรียนอย่างอื่นนอกจากในโรงเรียนของคุณคือคุณมีแค่การเรียนเต้นไม่เรียนเต้นก็ไม่เรียนด้วยนี่ก็คือมีแค่เรียนภา,ารรษาอังกฤษอย่างเดียวแล้วก็เต้นนี่คือฝึกเองที่ยูทูบเลยใช่ครับใชถถ่ถ้าเกิดถ้าเกิดนับตั้งแต่ตรงนั้นย้อนไปนะก็ไม่มีเลยก็คือจริงๆก็แค่แต่ผมจะเป็นคนที่แบบทําอะไรอะ่ะเวลาทานะผมจะมีค่อนข้างา i n d s แบบว่าอยากทําเนี้ยเป็นอาชีพอะตลอดเวลานะถึงนะับเป็นเรื่องโง่โเช่นโคมปากกาเนีย้ยผมก็เป็นเด็กที่โคมปากกามาก่อน <laughs> <laughs> เป็นเด็กที่เล่นโยโย่มาก่อน จริงเหรอใช่เป็นเด็กเนิร์สครับผมเด็กเนิร์สจริงๆแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะโยโย่ถ้าเกิดยุคคุณมันต้องปฐมดิมันไม่ใช่มัธยมแล้วดิพอผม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 แค่เอาเล่นตอนเวลาของผมอะแค่แค่แบบเฮ้ยโยโย่ะลองเล่นดิเฮ้ยสนุกว่ะแล้วก็แล้วก็ลองทคาไปเรื่อยใช่เพราะว่ามันเริ่มจากความบักกายแหละแบบว่าเฮ้ยเราชอบแบบเอ็กซ์ตรีมสปอร์ตชอบอะไรแบบเนี้ยชอบแบบเดี๋ยวเดี๋ยวความบักกายเป็นเอ็กซ์ตรีมสปอร์ตหรือเป่ามันเหมือนนะสำหรับผมมันเหมือนนะมันเหมดี๋ยวก่อนนะมันเอ็กซ์ตรีมตรงไหนแแต่ม่งนิ้วไงมันแค่นิ้วไง นิ้วล็อกขึ้นมาเนี่ยเสี่งต้องการเจ็บตัวโคมปาะกาใช่ใช่โอเคครับถูกบัญญัติขึ้นมาในวันนี้นะฮะบิลลี่บอกว่าโคมปาะกาคือเอ็กซ์ตรีมฟอร์มมันก็แบบมันก็ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อมันคือมันไม่ใช่กีฬาปกติทั่วไปแต่เป็นกีฬาที่ลูบิกเนี้ยเรียกมันว่าอะไรอ่ะมันเป็นกีฬาจริงนะเออลูบิกเป็นกีฬาเออลูบิกนี่มันลูบิกนี่เป็นอันหนึ่งที่ผมอยู่กับมันนานมากเลยจริงปุ้เนี่ยเคยไปแข่งได้ที่สองจริงปุ้เนี่ยเฮ้ยมันมีลูบิกอันหนึ่ง ทำอยู่มาสตูเนี่ยมาอยู่ด้วยกันประมาณปีหนึ่งมันมีรูบิกอยู่อันแก้ไม่ได้เหรอแก้ไม่มีทางได้แก้ยังไงแม่งก็ไม่กลับมาผมมันเรียกว่าซิมเมตริกลูบิกหรืออะไรสักอย่างจำได้หนี่หนี้นี่หนี้หนี่หนี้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 โอ้ยเดี๋ยวอันนี้เนี่ยต้องโดนต้องโดนเดี๋ยวนี่ไม่ธรรมดาแล้วอันเนี้ยอันเนี้ยทั้งสตูเพื่อนเพื่อนผมที่แบบเล่นรูบิกกันพอเป็นก็ได้ผมว่าผมก็แก้ไม่ได้ครับอันนี้จริงเหรอผมทำได้ครั้งเดียวอ่ะอ่าเจ้าของสตูโบทำได้ครั้งเดียวนะฮะตอนนี้ลืมไปอีกเลย โอ้โหคือมันยากมากผมก็แก้ไม่ได้ครับอันนี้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 คืออันนี้คือรูบิกรีดิฟายแล้วครับอันนี้มันแบบมันโหอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ฮะงั้นเอางี้เดี๋ยวอันนี้นะฮะอันนี้วางไว้แล้วกันหลังหลังหลังจบรายการนี้นะฮะเราจะเอาอันเนี้ยทิ้งให้บิลลี่ไว้ตอนคุณไปทัวร์หรือคุณไปอะไรก็ตามนะฮะฝากคุณแก้ได้แล้วคุณส่งกลับมาให้เราด้วยได้ครับได้ประเด็นคือรู้ไหมตอนเนี้ยเวลามันวางอะ มันเลยกลายเป็นวาแล้วมันมันแบบบนวาแล้วมันเบี้ยวอะวามันเบี้ยวแล้วผมก็ไม่รู้จะวามันแก้มันคือมันเป็นมันเป็นสี่เหลี่ยมเหรอจริงๆมันคือสี่เหลี่ยมมันออกมาแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมแต่คืออันนี้มันหน้าตามันจะเป็นอย่างี้ฮะเนกล้องเกล้องลองจับดูนี่นะฮะเช่ยแม่งเล่นยากมากเฮ้ยไม่เคยเห็นอะไรจริงอยากได้แล้เนี่ยชอบอ่ะพี่ชายมันขายต่อไปพี่ไม่รีดอยากได้อยากได้เลยอะอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไว้นะครับผมฝากทิลนี่เบิร์ดเล่นทั้งวงนะฮะลองดูนะฮะว่าผ่านไม่ผ่านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันกดหน่อยดีโอ้หใจคอจะดูงเดียวเลยเหรอร้องอะนั่นะนะ่นะนะ